นี่เป็นข้าวหอมนิลสุรินทร์ครับที่ผมปลูกไว้หว่านไว้ครับ มีอยู่ดอนเดียวครับที่ว่าบ่ได้ผลเพราะว่า จักว่าเป็นอหย่างครับแดง น้ำบ่ถึงบ่หรือจังใดสงสัยสิเป็นโรคครับพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งครับ นี่ครับ มองนี่นี่บ่งามเลยครับเป็นดินน่าจะเป็นดิน ก้นคลองครับเพราะว่า อันนี้สิเป็นคลองน้ำครับ คลองน้ำนี่มองนี่เป็นคลองครับนี่เบื้องเขางามเป็นแถวเลยครับนี่นี่คือคลองครับ แล้วที่นี่ผมเอาคูตรงนั้น มาถมคลอง เขามันก็เลยงามเพราะว่าดินเป็นดินโพดินคูนไหมครับดินคูสะ คูคลองนะมาถมคลอง แล้วที่นี่ มองนี่เป็นดินคูจกออกไปถมคลอง สงสัยสิเป็นมัดดินก้นมันครับเขาเลยบ่งามอีกอย่างมุงมองนี่มันสูง ก็เลยบ่ได้ปานใดครับแต่ว่า ส่วนนี้ที่ผมย่านล่มครับพี่น้อง ทั้งใดก็บ่เหลือครับล่มแท้แน่นอน นี่น้ำออกจากสาครับ นี่ผมวางท่อออกจากสาให้ลวงเขาให้น้าครับ น้ำก็ที่มาจากฝั่งพูนครับฝั่งพูนผมขุดสาหมองนี้แล้วก็ คลองนั่นก็สิ ตรงไปพุ่นเลยครับคลองหน่อยต่อสาเป็นหางไปครับเป็นหางไปยาวเลยสุดหัวนาครับน้ำก็จะมาทางนั้นผมก็จะปล่อยลงมาลงสระพักน้ำ ที่เหลือก็ ล่นออกมาให้นาครับปล่อยลงไปทางพุ่นเพราะว่ามันปกติมันเป็นทางน้ำอยู่แล้วครับเขาก็ต้องวางแบบนี้ ถ้าบ่วางแบบนี้ก็คือน้ำไปใส่บ่ได้ครับ ในสระนี่น่า สิปลาหลายครับเพราะว่าปลามันขึ้นมาอยู่แล้ว บ่ได้ปล่อยปลาดอกครับ สระน้ำครับเต็มเลยครับตอนนี้ พาพี่น้องย่างเบิ่งจักหน่อย พื้นที่มันหลายครับ เบิ่งนาเขาครับเขานี่ยาวไปฮอดบ้านพุ่นครับไกลครับ ผมเฮ็ดนาปีนี้ประมาณ5-6 ไร่ครับ5 ไร่กว่า5 ไร่กว่านี่แหละ เกือบ5 ไร่สิฮะประมาณ5 ไร่ครับ เบิ่งครับยาวไปเลยครับ